ญี่ปุ่นก่อนจะออกกฎหมายเรื่อง Entertainment Complex ใช้เวลาในการศึกษาผลกระทบเป็น 10 ปี แต่พี่น้องอย่าลืมว่ามาตรฐานทางการบังคับใช้กฎหมาย มาตรฐานทางจริยธรรม มาตรฐานทางวินัยของพลเมืองในประเทศญี่ปุ่น ผมเชื่อว่าเขาดีกว่าประเทศไทย เอาแค่รถไฟฟ้าเขาวิ่งไม่ตรงเวลาไม่ถึง 5 นาที ผู้บริหารของสถานีรถไฟฟ้าออกมาแถลงรับผิดชอบลาออกจากตำแหน่ง เมืองไทยล่ะตึกถล่มมีคนตาย วันนี้ไม่มีใครรับผิดชอบอะไรเลยขนาดมีพื้นฐานในการรับผิดชอบต่อสังคม เขายังใช้เวลา 10 ปีเพื่อศึกษากรณีเช่นนี้ แล้วเขาออกกฎหมายมา2ฉบับในการควบคุมและถ่วงดุลกันเองไทยใช้เวลากี่นาทีครับ ญี่ปุ่นใช้เวลา 10 ปี Entertainment Complex คาสิโนเป็นแค่ไส้ติ่งจริงๆ เพราะเขาแขวนคาสิโนไว้แค่ 3% แล้วมีมาตรการควบคุม 1 2 3 4 เป็นประกาศเป็นกฎหมายของญี่ปุ่นอีกหนึ่งฉบับไปเรียบร้อยแล้ว แต่ไทยไม่ใช่ครับ ไทยใช้เวลา 10 นาทีที่ทักษิณพูดที่สยามพารากอนประกาศให้ Entertainment Complex หรือคาสิโนเป็นวาระแห่งชาติ แล้วคาสิโนที่ทักษิณพูดว่าจะดึงเงินมานั้น ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ Entertainment Complex ที่ทักษิณพูดประเทศไทยมี 10% นักการเมืองยังไม่สามารถตอบพี่น้องประชาชนได้ คาสิโนที่มาในรูปแบบ Entertainment Complex มันจะสร้างผลกระทบและมีมาตรการควบคุมได้อย่างไรพออธิบายไปอธิบายมานักข่าวก็ถามว่าแล้วทำไมไม่พัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเชิงกีฬาหรือการแสดงคอนเสิร์ตล่ะทำไมต้องมีคาสิโนเข้ามาด้วยโฆษกรัฐบาลบอกว่าถ้าไม่มีคาสิโนอยู่ใน Entertainment Complex ก็จะไม่มีใครมาลงทุนความหมายก็คือว่าสุดท้ายคุณก็พูดรัดคอตัวเอง เพราะสุดท้ายมันก็คือคาสิโนคือหัวใจหลักของ Entertainment Complex ที่คุณกล่าวอ้างนั่นเองใช่ไม่ใช่ ดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลคุณแพทองธารพูดวันนี้พูดบอกว่าประชาชนยังไม่เข้าใจ ประชาชนยังไม่เข้าใจรัฐบาล ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจรัฐบาลว่าจะผลักดัน Entertainment Complex อย่างถึงที่สุด และเป็นทิศทางเดียวที่จะสร้าง GDP ให้โตขึ้นในเมืองไทย จะสร้างเศรษฐกิจโตขึ้นในเมืองไทย มันเป็นทางรอดของประเทศไทย ผมบอกแล้วชิบหายแล้วประเทศไทย